ผู้ชมอันนี้อยู่นะครับ อยู่ในมังงะเรื่อง บันทึกการเดินทางสู่ มรรคาเฮียอะไร ปัตตภีโดย เพจผู้แปลบาทเดียวนะครับไปติดตามด้วยนะครับ ถึงเวลาเจียงหลี จงออกจากเขาหลิงซู และจงตามหาดวงตาสีเงินของกิเลน หลังจากนั้นก็ทำให้ยุคสมัยนี้ได้สิ้นสุด ลงเถิด ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ยามที่หนึ่ง ปฏิทม แปลไทยบาทเดียว แปลไทยบาทเดียว ในปารัสมัยต้าส่วนดินแดนถูกแบ่งออกมาเป็น แว่นแคว้นต่างๆที่วีรบุรุษเหล่าโจรและอันธพาลครอบครองเมือง ไม่เว้นแต่ผู้คนยังมีอสูรวิญญาณร้ายและสัตว์ ประหลาดมากมายแต่ง ปรากฏที่ โลกใบนี้ มีบางคนที่ไล่สังหารหาเงินเลี้ยงดูชีพชีวิต เอง ในหุบเขาเฟิงหลวงต้าส่วนฟู ใจเย็นๆ ให้ตายสิผิวมันแข็งไปไหน เจี๊ยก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  คิดไม่ถึงเลยว่าที่ขุนเขา จะเป็นสัตว์อสูรด้วย จัดการยากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เจ้ากำลังดูอยู่อย่างนั้นเหรอ เมื่อครู่ไม่ใช่ว่าเพิ่งพูดไปหรือไง ว่าเจ้าบังเอิญพบสัตว์อสูรตัวนี้ก่อนเป็นคนแรก ไม่คิดจะให้ข้าช่วยลงมือหน่อยเหรอ งั้นตอนนี้ข้าพร้อมเจ้าลงมือแล้วขอบคุณเพียงแต่ว่าตอนนี้ ข้าไม่คิดอยากจะลงมือ เสียด้วยสิเจ้าระวัง จะเข้ามาช่วยไหม ส่วนเรื่องรางวัลก็ อย่างยุติธรรมคนละครึ่งคนละครึ่งงั้นเหรอเช่นนั้นข้าลองคิดดูก่อน นั่นคือพระเอกของเรานะ เจ้าคิดอยากได้เท่าไหร่กันล่ะ ไม่รีบร้อนให้ข้าคิดก่อน เจ้า เออ อันนี้มันลิงหรือว่าเหี้ยอะไรเนี่ย ว่างู งั้นข้าจะให้อสูรตัวนี้เจ้าหมดเลย สกัด พระเอกก็ลงมานะครับ ขอข้ายืมดาบเจ้าหน่อย อสูรเปิดปัญญาถือว่าเป็นผู้ฝึกฝนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพียงแต่การกินมนุษย์นั้น หากลงมือเขาคงได้เงิน15ตำลึงถือว่าเป็นคุณประโยชน์พอสมควร ขออภัยด้วย ข้า ต้องทำลายกายเนื้อของเจ้าแล้ว ดาบไม่เร็วนัก ขอบคุณ เจ้า นี่มันก็แค่คลื่นวิญญาณ ไม่ได้มีอะไรมากนัก โชคดีอสูรตัวนี้มีพลังยุทธ์ไม่นานเท่าไหร่ จิตอสูรของมันหิวโหยจนเข่นฆ่ามนุษย์เพื่อกิน ตึงกายา ตึงวิญญาณถือว่าเป็นวิญญาณสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยเทคนิคระดับสูงเช่นนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้ยันต์ก็ทำได้แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้านามเจียงหลี เป็นปรมาจารย์แห่งเขาลิงสู จบแล้วครับตอนที่ 1 นั้นเราไปตอนที่ 2 เลยนะครับ ตอนที่ 2 ลงเขาแปลไทย โดยเพจบาทเดียว ทิศใต้ของพี่ซุนเอ๋อท่านคงไม่ใช่บอกให้พวกเราออกจากเขากลับบ้านหรอกใช่ไหม ท่านไม่อยากเป็นโจรแล้วงั้นหรือขอรับ จะอ่านแบบวิธีผมนะมันง่ายกว่า จะโง่ เงินยังไม่มีสักนิดจะให้กลับบ้านยังไง เออ ถ้ารู้แต่แรกจะออกมารุ้นอย่างนี้ น่าจะขโมยเงินมาบ้างก็ยังดี บ้านนั้นผู้ใหญ่บ้านคงไม่มีทางรู้ได้แน่นอนว่าเงินถูกขโมย หุบปาก มีคนมาแล้ว มาจริงเหรอ นั่น พี่เอ๋อ หมาสอง เฮ้อ ตัวนั้น เดี๋ยวเดียวเสียดีจัง ดูของที่มันถือเยอะน่าดู อีกแป๊บเตรียมลงมือ อย่าปล่อยให้มันหนีเด็ดขาด อย่าขยับ ในหุบเขานี้เป็นที่ของข้า พื้นที่อย่างควบคุมมา หากคิดผ่านทางแล้วก็ทิ้ง ทิ้งอะไร พี่ หมาสอง ทิ้ง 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 เจ้านี่น่ะเหรอ เฮ้อ สัตว์อสูร ไม่ใช่อสูร ก็แค่พวกพิสดาร โทษที ขอถามหน่อย ทางจวนชิงไปทางไหน ทางนั้นมุ่งตรงไปทางเหนือเลยขอรับ เออ ขอบคุณ ไม่ต้องเกรงใจ จริงสิ พวกเจ้ามีอะไรให้ข้ากินไหม กินเหรอ การที่พวกเจ้าออกมาปล้นเช่นนี้ คงได้นำอาหารติดตัวมาด้วยใช่ไหม เอาไปสิ เร็วหน่อย ถูกไหมก็ทางจำแต่พวกเจ้าคงไม่เป็นไร หลายวันไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้ค่อยสบายตัวอีกนิดหน่อย นี่พวกเจ้าคิดออกมาปล้นข้าวของอย่างนั้นเหรอ ยิ่งกินเมื่อใดก็ยิ่งรู้สึกหิวได้ ว่าแต่จวนของพวกเจ้าอยู่ไกลมากจากที่ใดจวน พวกเจ้ามีจวนกันอยู่ น่าจะมีของกินไม่ใช่น้อยด้วยนี่นา ไปกัน อะ ไปไม่ได้นะ ไปที่นั่นไม่ได้เด็ดขาด กว่าพวกเราจะหนีรอดออกมาได้ไม่ง่ายเลยนะขอรับ หนี จบตอนที่ 2แล้วนะครับ ไปตอนที่ 3มาเลย 2ลงเขา โดยเพจบาทเดียวต่อที่ ทิศใต้ของเขาเขตยงโจว อ้าวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว มีเรื่อง หนึ่งที่ข้าต้องเล่าให้ท่านฟังก่อนเฮ้อ เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อนหน้านั้น เต็มที่พวกเรามีพื้นที่อยู่หมู่บ้านทางทิศเหนือก่อนหน้านั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการจับไปเป็นทหารพวกเราเลยหนีมาที่นี่ ที่แห่งนั้นข้าได้เห็น วัดร้างแห่งหนึ่งบนยอดเขา พวกเราเลยติดนั้นสักพักสัก 2-3 วัน ภายในนั้นรูปปั้นที่ดูศักดิ์สิทธิ์แปลกๆอยู่คล้ายกับ เป็นเทพผู้บูชากระดูก ที่พี่น้องของพวกเรา ได้เห็นต่างก็หวาดกลัวจนหมด มีคนรีบตัดสินใจพูดว่าให้รีบออกไปเพราะรูปปั้นนั้น นี้เป็นรูปปั้นที่มีลางร้าย หัวหน้ากลุ่มก็แทบจะไม่เชื่อ ไม่ ฆ่าหัวของรูปปั้นฟันทิ้งด้วยดาบเดียว พี่น้องทั้งหลายตั้งแต่วันนี้พวกเราจะปักหลักกันที่นี่ นับแต่วันนั้นเป็นต้นไปก่อนหน้านั้นหัวหน้าหมู่บ้านก็กลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมแล้ว มักจะลง โหดเหี้ยมแล้วแต่หลังจากตอนนั้นก็ได้กลายเป็นผู้พบใครสังหารทันที มันน่ากลัวมากแต่แล้วมีค่ำคืนหนึ่ง ข้าได้เห็นเขากำลังกินมนุษย์ เขากินศพ ของคนที่ฆ่าระหว่างทาง หลังจากนั้นเขาก็เริ่มไม่ใช่คนเหมือนกับ แบบนี้นี่เองข้าได้ยินเจ้าพอแล้วล่ะ แป๊บนึงนะครับเจ็บคอมากขอกินน้ำก่อน เห็นเจ้าแล้วก็พอแค่นั้นแล้ว คงต้องไปดูที่นั่นกันแล้ว คนของพวกเจ้าเนี่ย หิว หิวเฮ้อหิว พวกเจ้ามาแล้วก็ดี ดีจริงๆข้าหิวเหลือเกิน จบตอนที่3ไม่ใช่จบตอนที่ 2.2 แล้วนะครับไปตอนที่3มาเลย ตอนที่3ท่านหัวหน้า ทำไมท่านถึงได้เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ เขาแปลกเป็นอสูร เป็นไปได้ว่าภายในตัวถูกกัดกินจนหมดก็ถือว่าเนื้อข้าอยากกินเนื้อมนุษย์ถึงได้กลายเป็นอสูรเช่นนี้ เว้อท่านหัวหน้าไว้ชีวิต เอาละตอนนี้ นี่เพิ่งจะเริ่ม ชำระ ว้าวนายท่านสุดยอดอย่าเพิ่งเข้า เฮ้ ผิวขาวตาเหลืองตัวใหญ่ ทำไมกันล่ะ สหายเต๋า ทุกคนต่างเป็นผู้บำเพ็ญเพียร เหตุใดถึงเข้าข้างชั่วร้ายกับตัวนั้น ผู้บำเพ็ญเพียร ที่แท้คนพวกนั้นต่างถูกเจ้ากินไปหมดแล้วแหละ จบตอนที่ 3 ไปตอนที่ 3.2 เลยครับ 3 ตัวหมิง 2 โดยบาทเดียว ผู้คนต่างมีความอยากความโลภกันอยู่ในตัว หากผู้นั้นได้กลืนกินหัวใจแล้วไส้ เฮ้อ สัตว์ประหลาดพรรค์นั้นน่าจะได้รับการสั่งสอนนานหน่อยนะดีมิใช่น้อย แล้วเขาชดเชยผู้ใดอย่างไรเลย ข้าแค่ทำให้เขาหมดสติเท่านั้น อีกเดี๋ยวเขาก็ตื่นเอง พลังปีศาจถูกกัดกินไปหมด ตื่นขึ้นมาก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี เฮ้อ กินได้เพียงนิดหน่อยเอง เกรงว่าร่างนี้น่าจะเสียเปล่าแล้วล่ะ แล้วเพจก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะ สหายเต๋า เป็นศัตรูกับข้าอย่างนั้นหรือ หาทนดูเจ้ากินเขาไม่ได้หรอกนะ ไม่ให้ข้ากินชนะ ฮ่าฮ่า สหายเต๋ารู้หรือเปล่า ผู้คนที่นอนอยู่บนพื้นนั้น ยามอายุได้ 50 ปี ก็สังหารเพื่อนของตัวเองเพื่อแลกกับซาลาเปาเพียงไม่กี่ลูก ยามอายุได้ 45 ได้ลอบสังหารครอบครัวของอาจารย์ตนเองถึงห้าคน ยามกลียุคก็ได้ทำตัวสารเลว ทำชั่วมากมาย สุดท้ายก็สังหารคนในหมู่บ้านจนหมดเหลือไว้เพียงแค่สามส่วน เรียกได้ว่าสารเลวดีๆ นะเจ้า เจ้าอยากจะปกป้องคนแบบนี้เหรอ ปกป้อง ข้าไม่ได้ปกป้อง ข้าก็แค่ไม่อนุญาตให้เจ้าฆ่าเขาก็เท่านั้น ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตฆ่าอย่างนั้นหรือ หานดีขึ้น แค่เห็นเป็นผู้บำเพ็ญเหมือนกัน ข้าจะต่อให้เจ้าสามส่วน ภาพมายา ร้ายดีนี่ เจ้าคิดหรือว่าข้าจะหวาดกลัวเจ้า จบตอนที่ 3.3 ไปแล้วนะครับ ไปตอนที่ 4 กันเลย ตอนที่ 4 นะครับ ที่ 4 แดนมายา อ่ะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บแป๊บ แต่ว่าภาพมายานั้นมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียอยู่ งั้นเหรอ มันคืออะไรกันล่ะ นั่นก็คือ ไม่ได้ต้องอ่านมากพอเท่าไหร่ เจ้าไม่เชื่อ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี ฮ่าฮ่า หืม ฮ่า นี่เหรอเรียกว่าภาพมายา แต่ดูคล้ายกับความจริงส่วนนะ ภาพจริง ภาพมายา มันต่างอะไรสหายเต๋า เฮ้อ บังอาจทำร้ายของคนอื่นที่ยังรบกวนภารกิจเจ้า เจ้าชดใช้เรื่องนี้นะ ฮะ มังกรทมิฬ หืม ผนึก ที่นี่มันที่ไหนกัน อะไรนะ มังกร จบตอนที่ 4 แล้วครับ ไปตอนต่อไปกันเลย ตอนที่ 4.2 แดนมายา เปิดเรื่องมาก็เจอมังกรแล้วครับ 4 แดนมายา 4.2 โดยบาทเดียว มังกรตัวดำนะ ภาพมาอย่างนั้นหรือ เจ้าพูดเองนี่ ภาพจริงๆ ภาพมายา จริงๆ เฮ้ ทำไมข้ากลายเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่ ไม่เอา ข้าได้อยากอยู่สภาพแบบนี้ กายข้า พลังข้า ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะถามเจ้า เจ้ารู้จักดวงตากิเลสหรือไม่ กิเลส สหายเต่า ไม่สิ ท่านเซียนยกโทษให้ข้าเถอะ ท่านเซียนได้โปรดเว้นข้า ข้าไม่ทำร้ายคนอื่น ส่วนใหญ่ที่กินก็ล้วนเป็นคนชั่วทั้งนั้น ท่านเซียนได้โปรดกักขังข้าเลย ข้าบำเพ็ญเพียรมา100 กว่าปี ไม่นะ เฮ้อ แม้กระทั่งเจ้าก็ยังไม่รู้ ช่างเถอะ สมกับเป็นปีศาจน้อยอายุ100 ปี คิดไม่ถึงว่าจะหล่อเลี้ยงให้กินเนื้อเพื่อบำเพ็ญ ถ้าปล่อยเจ้าให้เจ้าโตกว่านี้ โลกก็ได้โกลาหลกันพอดี ตื่นแล้วสินะ ข้ามีงานให้พวกเจ้าทำ ว่าหูโจรปล้นเหนือทิศทางทำมาดับ3,000 เจ้าดูนี่สิ มีส่วนใหญ่ แต่มันไม่คล้ายคลึงกันเลย ไม่ใช่เหรอครับ ใช่ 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 เท่าเจ้าหน้าที่ตาแหลมนัก ก็สมกับเงินค่าหัว 3,000 ตำลึงนั่นแหละ พวกเจ้าสองคนเป็นคนจับอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่บนหัวนั้นมีอะไรติดอยู่วะ เป็นยันต์ที่ดูอันตรายแฮะ แต่ถอดยันต์นั้นเป็นท่านเซียนปลดสะกดเอาไว้ หืม ยันต์สะกดนี่มันอะไรเหรอ เจ้าพวกนี้ก็เป็นโจร เจ้าพวกนี้ก็ล้วนเป็นโจร เฮ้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  คนเจ้าที่ไม่เอาเงินรางวัลตอนไหนเหรอ เงินรางวัล ตอนนี้ก็ได้ ตามเข้าไปสิ มีธุระอะไร ขอรบกวนอยากให้ท่านช่วยดูหน่อย เจ้าสองตัวนี้มีมูลค่ากี่ตำลึงงั้นหรือ จบตอนที่ 4 แล้วครับ ก็หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนที่ 5 ถึงตอนที่ 17 เดี๋ยวอามานะครับ เจ็บคอมาก สามารถโดเนทนั่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถโดเนทให้ผมได้นะครับ ขอบคุณครับ